อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมต้องขอ
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแบกเป้ฮิปิโตนะคะ วันนี้แนนพามาทานข้าวมื้อสุดหรูแม้พอได้ยินคำว่ามื้อสุดหรูแล้วใช่ไหมคะ ก็จะคิดไปต่างๆ นานาว่าโอ้ราคามันต้องแพงมากแน่เลยอะไรอย่างนี้ ไม่ค่ะ ร้านนี้ค่ะ มีราคาย่อมเยานะคะ มีราคาสำหรับพวกเราด้วยนะคะ ร้านนี้นี่เองเบนิฮาน่าพัทยาค่ะ แล้วก็หาได้ไม่ยากเลยนะคะสำหรับเบนิฮาน่าพัทยา ร้านนี้ตั้งอยู่ใจกลางเมืองของพัทยาเลยค่ะ อยู่ที่
โอ้พระเจ้าจอร์จ
พัทยาใต้นะคะ
มันยอดมาก
ถ้ามาจากฝั่งสายสองนะคะ เลยเลี้ยวขวาออกเลี้ยวขวามาตรงสี่แยกของ walking สามแยกของ walking street นะคะ เลยมาขวามือนะคะ แล้วก็ ห้าร้อย เมตรนะคะ ให้สังเกตซ้ายมือนะคะ จะมีห้าง Royal Garden ที่เป็นเครื่องบินชนตึกนะคะ ติดกับโรงแรมอาวานี่ค่ะ สามารถจอดรถได้ที่ใต้ห้างนะคะ Royal Garden ได้เลยนะคะ แล้วก็เดินขึ้นมาชั้นหนึ่งค่ะ ห้างนะคะ ติดอยู่กับร้านอาหารพอดีเลยนะคะ เปิดออกมาเจอห้องอาหารเบนิฮาน่านะคะ ส่วนอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ ก็สามารถสามารถมาได้อีกเส้นถนนสายชายหาดนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ สามารถจอดรถได้ที่ใต้ห้าง Royal Garden แล้วตอนนี้จอดฟรีด้วยนะทุกคนฮะร้านนี้หาได้ไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็เป็นร้านหรูหนึ่งที่อยู่ในพัทยาด้วยนะคะ มีอาหารเยอะแยะมากมายที่สำคัญนำเข้าทุกคนนำเข้าเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อแซลมอนปลาหิมะ หรือว่าเนื้อต่างๆนะคะ มีตั้งแต่เนื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ ออสเตรเลีย เยอะแยะมากมาย วันนี้เรามีทีเด็ดอาหารมากมายหลายอย่างให้ทุกคนได้ทาน ให้ทุกคนได้รู้ได้ลองนะคะ ว่าสิ่งที่แนนมาวันนี้มีอะไรน่าสนใจ แล้วก็การ ทำอาหารของเขาเนี่ยมันไม่เหมือนใครนะคะ ทุกคนไม่เหมือนใครแนนขอย้ำร้านนี้มีคอนเซปต์ภายใต้ที่ว่าทุกมื้อคือการแสดง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าร้านอาหารเนี้ยที่เขาบอกว่าทุกมื้อคือการแสดงอ่ะมันเป็นยังไง ห้องอาหารเบนิฮาน่าพัทยาเนี่ยนะคะ เป็นสไตล์ Japanese นะคะ ห้องอาหารญี่ปุ่นสไตล์อเมริกันนะคะ อันนี้ขอบอกทุกคนไว้ก่อนเนาะเป็นห้างอาหารญี่ปุ่นสไตล์อเมริกันเสิร์ฟแบบเทปันยากิ เดี๋ยวเราไปตามกันค่ะ ไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะเจอกับอะไรบ้าง ทุกมื้อคือการแสดง ค่ะ และอันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ วันนี้ลูกค้าเยอะมากๆเลยหรือเปล่า วันนี้ลูกค้าเยอะมากเลยหรือเปล่าไม่ค่ะ มีแค่สองโต๊ะเรานั่นเองเนาะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะสปะสไตล์เทปันยากินะคะ ทุกคน ถ้าทุกคนที่เคยลองทานแล้ว หรือยังไม่เคยลองทานสามารถนะคะ เข้าไปเช็คเมนูอาหารต่างๆ ในหน้าเพจที่แนนแปะไว้ให้ได้เลยนะคะ สามารถสอบถามราคารายละเอียดทุกอย่างในแอดมินของเบนิฮานา at อาวานีพัทยาได้เลยนะคะ ในนั้นสามารถตอบแชทแล้วก็ราคาลูกค้าจะรู้หมดนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่ามีอะไรให้เราทานมั่งเด็ดแค่ไหนแนนอยากลองแล้วเหมือนกันไปค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โต๊ะแล้วนะทุกคน อาหารเรียงรายเลย ซุปสลัดเยอะแยะมากมายนะคะ เป็น appetizer ก่อน ซาชิมิก็มีนะคะ ตัว roll ก็มีไฮไลท์เลยนี่ค่ะ Angry Tuna ไม่รู้มันจะ Angry Tuna จริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราต้องมาลองชิม แล้วก็ขาดไม่ได้เลย เชฟเทปันยากิ วันนี้เชฟแม็กกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้เชฟแม็กกี้ไหว้ครูกันสักนิดนึง แล้วเดี๋ยวเรามาดูลีลาท่าทางของเขาว่ามันเป็นยังไงเนาะ ไปค่ะ ติดตามกันนะคะให้เสียนะเชฟ
はい。いらっしゃいませ。สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าสวัสดีตอนเย็นๆหน่อยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ร้านอาหารเบนิฮานาพัทยานะครับ อ่า วันนี้มาเจอกับเชฟแม็กกี้นะครับ แล้วก็ผักนะครับ กับหมูไก่เนื้อนะครับซุป
ค่ะทุกคนที่สำคัญร้านอาหารเบนิฮาน่านะคะ จะยุ่งช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ ทุกคนจะต้องจองล่วงหน้านะคะ เพื่อที่จะได้โต๊ะและเวลาที่ลูกค้าต้องการนะคะ ก็คืออย่างที่แนนบอกเลย เข้าไปที่เพจเบนิฮาน่า at อาวานีพัทยานะคะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy.
래. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본
ค่ะทุกคนอาหารมื้อนี้อย่างที่แนนบอกไงคะทุกมื้อคือการแสดงนี่แค่เริ่มต้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะว่าอาหารที่เชฟแม็กกี้ทำอ่ะจะกินได้ทั้งหมดหรือเปล่าไปค่ะ
ร้อนไหมฮะ
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.
หอมมากๆเลยนะคะเนื่องจากเนยกระเทียมที่เนี่ยทำเองแล้วก็มีความหอมนะคะเมื่อผัดลงไปในเตาแล้วข้าวมันก็เป็นเม็ดอ้วนๆอ่ะเนาะมันเป็นเม็ดข้าวญี่ปุ่น
<laughs> นี่เราเล่นเราเล่นครับ
ก็เหมือนโยนโยนขวด
อือหือ
แล้วผมว่าเคยไปนี่ไง
มันมีความแบบว่าเหนียวนุ่มแล้วก็หอมนะคะอร่อยเลยค่ะคือมันจะไม่เหมือนข้าวผัดบ้านเราเนาะมันจะเป็นสไตล์แบบเทปันยากิ
อ๋อ
시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야.
นี่นี่ลองลองซอสที่เขาแนะนำนะเพราะว่าซอสตัวนี้เขาบอกว่าทานกับเนื้อเนาะใช่ไหมคะเชฟใช่โอเคจิ้มเยอะๆใช่เราต้องลองเสียดายเนาะดูเนื้อมันสิก้อนเริ่มเลย
ใช่ครับผม
ไหนขอสาระนิดนึง ตัวเนื้อมีกลิ่นไหม
ไม่มีครับอันนี้
ไม่มี
ยอมรับเลยตัวเนื้อไม่มีกลิ่นเลย
แล้วรสชาติของมันในความที่เป็นมีเดียมนุ่มไหม
ครับมีเดียม นุ่มนุ่มมากเลยเรากัดนี่สบายนี่เอาง่ายคนแก่กินได้เลยเนี่ยคนแก่แบบ
คนแก่ยังกินได
สอบฟันปล้อมใช้เหงือกเคี้ยวเนี่ยยังกินได้เลยครับ
อย่าลืมนะคะเพื่อนๆวันเกิดพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายเชิญได้ที่ร้านนี้เลย
เพราะมันนิ่ม มันนิ่มมาก ถ้าถ้าถ้าคนชอบกินแบบว่า แบบไม่ต้องไม่ต้องใส่ซอสก็กินเปล่าๆก็อร่อยเพราะมีความเค็มมีความหอมมีความนุ่มของเนื้ออยู่แล้ว เรากินแบบธรรมดาก็อร่อยหรือคนชอบแบบอย่างเด็กๆชอบกินแบบใส่ซอสอย่างเงี้ยก็มันก็อร่อยอีกแบบหนึ่งแต่ต้องให้ลองมาชิม
내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니.
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณเชฟแม็กกี้นะคะทำให้สีสันการรับประทานอาหารในวันนี้ดูมีความสุขแล้วก็อิ่มมากๆด้วยค่ะแล้วก็เชิญเพื่อนๆเลยนะคะเบนิฮาน่าพัทยานะคะหาได้ไม่ยากอย่างที่แนนบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะแล้วก็ราคาจับต้องได้เราอาจจะไม่ได้มาบ่อยค่ะแต่เดือนละครั้งสำหรับการเซอร์ไพรส์หรือเป็นวันสำคัญต่างๆเราก็เชิญที่นี่ได้นะคะ พี่เชฟทุกคนน่ารักนะคะมีเทคนิคการ entertain ต่างกันเพื่อนๆต้องลองมาติดตามดูนะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามแบกเป้หิ้วปิ่นโตนะคะอย่าลืมติดตามคลิปนี้ให้จบนะคะแล้วตามแนนมามาตำด้วยนะคะร้านเบนิฮาน่าพัทยาแล้วเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าบ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจแบกเป้หิ้วปิ่นโตด้วยนะคะบ๊ายบาย
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야.